การ mewing สามารถลดเหนียงปรับรูปหน้าได้จริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ คือการที่หมอจะพูดถึงความรู้ทางการแพทย์อะไรก็ตาม ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ หมอไม่สามารถคิดเอาเองหรือเชื่อไปเองได้นะครับ หมอจะต้องอ้างอิงถึงงานวิจัยทางการแพทย์ครับ แต่จากการไปหาข้อมูลนะครับ เราไม่พบข้อมูลอะไรเกี่ยวกับการ mewing เลย ดังนั้นนะครับการ mewing มีผลกับรูปหน้าหรือไม่ เรายังไม่ทราบครับ เราต้องมีงานวิจัยออกมาก่อน แต่ผมมีเหตุผล สาม ข้อนะครับที่อาจจะช่วยสนับสนุนว่าการ mewing เนี่ยอาจจะมีผลกับรูปหน้าจริงๆนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคือการ mewing เนี่ยเป็นการฝึกให้หายใจทางจมูกเท่านั้น ซึ่งในทางการแพทย์นะครับเราทราบว่าการที่คนไข้หายใจทางปากเป็นระยะเวลานานนะครับจะมีผลทำให้รูปหน้าแย่ลง ดังนั้นนะครับการฝึกหายใจทางจมูกเป็นประจำนะครับจะช่วยให้ป้องกันไม่ให้โครงหน้าแย่ลงจากการหายใจทางปากได้ ข้อที่สองนะครับคือคนที่หายใจทางปากเนี่ยจะมีขากรรไกรที่แคบ และขากรรไกรที่แคบนะครับเกิดจากการที่ไม่มีลิ้นเนี่ยไปออกแรงดันอยู่ตรงบริเวณเพดานปาก การฝึก mewing นะครับเป็นการเอาลิ้นไปดันตรงเพดานปากตลอดเวลานะครับจะทำให้ขากรรไกรเนี่ยไม่หดแคบเข้ามา เราทราบนะครับว่าคนที่มีขากรรไกรกว้างนะครับมักจะมีโครงหน้าที่ดีกว่าคนที่ขากรรไกรแคบ และจะมีฟันที่เรียงตัวดีกว่าและยื่นน้อยกว่าด้วย ข้อที่สามนะครับคือคนที่หายใจทางจมูกเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่า เพราะการหายใจทางจมูกนะครับจะใช้กล้ามเนื้อมากกว่าทั้งบริเวณช่วงอกและบริเวณใบหน้า และเมื่อกล้ามเนื้อหลายส่วนได้รับการบริหารที่มากกว่านะครับก็น่าจะมีโครงหน้าที่ดีกว่าไปด้วย คือสามเหตุผลนี้นะครับเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของหมอเท่านั้นเองนะครับ คือผมมองว่ามันคล้ายๆกับการที่คนออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยจะมีบุคลิกและรูปร่างที่ดีกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกาย และการ mewing นะครับก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อแบบหนึ่ง ซึ่งผมมองแล้วนะครับว่าก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไร ดังนั้นตามความเห็นของผมนะครับคือลองฝึกดูได้ครับไม่เสียหาย น้องๆมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับการ mewing บ้างครับลองคอมเมนต์บอกหมอหน่อยนะครับ ในคลิปหน้าจะมาอธิบายเพิ่มเติมกับโครงหน้าของคนที่มีปัญหาเรื่องการหายใจทางปากนะครับ